สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแสงพากินนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมากินมะยมนะครับท่านผู้ชม ดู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 นี่ก็คือมะยมนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยว ผมลองกินดูนะครับท่านผู้ชมว่ามันจะอร่อยแค่ไหนนะครับท่านผู้ชมดูดู นี่นี่ดูดูดู ดูดู อืมนี่คือน้ำจิ้มนะครับท่านผู้ชมน้ำ ดูดูอืม อืม อ่า สุดยอดครับผม อือหือ จะออกเปรี้ยวๆหน่อยหน่อยนะครับท่านผู้ชมโอ้โห น้ำน้ำตาไหลเลยนะครับ อืมโอเค ดูดูดูโอ้โห อือหือ อือหือ สุดยอดครับผม ถ้าท่านผู้ชมคนไหนอยากกินก็ตามมานะนะครับ นี่ก็อยู่ใน ในทุ่งนานะครับท่านผู้ชม ดูดู อาจจะมีเสียงลมหรือว่าเสียง เสียงรถนะครับ รบกวนหน่อยนะครับท่านผู้ชม ดูดูดูโอ้โหดู อืม ก็อร่อยครับ ดูดูดู ถ้าใครอยากกินก็ตามมาแล้วครับดูดูอืม อืม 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 ดูได้ครับผม อันนี้จะแก่นใหญ่หน่อยนะครับท่านชมดูดูจะ ดู อืม ดูดูดู อืม ส่วนน้ำจิ้มนี้ผมทำเองนะครับท่านผู้ชมดูดู โคตรอร่อยนะครับ ดูดูดู อืม ถ้ามีเพื่อนมานั่งกินสักหนึ่งคนสองคนก็ถ้าจะดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาคนเดียวนะนะครับท่านผู้ชม อืม ดูดูดู อืม ที่ที่จริงแล้วผมไม่ได้กินมาเป็นเดือนนะแล้วนะครับท่านผู้ชมมะยมแล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็น่าจะ ใกล้จะหล่นหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม อืม อืมโคตรเปรี้ยวท่านผู้ชม ส่วนอันนี้จะเปรี้ยวกว่ามะขามนะครับท่านผู้ชม ดูดู อืม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งให้หน่อยนะครับท่านผู้ชม สุดยอด ที่จริงอันนี้ผมไปล้างทำความสะอาดมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ขอแกนใหญ่ๆหน่อย มันไม่สะใจครับท่านผู้ชมต้องแกนใหญ่ๆมันถึงจะสะใจนะครับท่านผู้ชม ดูดูดู อืม อืม บรรยากาศลมโคตรดีนะครับท่านผู้ชม ถ้านั่งกินที่บ้านมันจะร้อนนะครับท่านผู้ชม ผมก็เลยมานั่งกินในทุ่งนานะครับท่านผู้ชมดูดู อือหือ อืม อือหือ ดูดูดู อืม ขอลองลูกเดียวนะครับท่านชมว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้ก็คือจะเป็นปลาละนะครับท่านชมแต่จะเป็นปลาซิวนะครับ ดูดู อืม ขอสามแกนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคนไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่ง กดติดตามให้หน่อยนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับท่านผู้ชม ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับท่านผู้ชม รักท่านผู้ชมทุกคนนะครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ